แต่เราผมจะแนะนำตัวสินค้าของเรานะครับ เป็นพัดลมรุ่น พี บี แปดหนึ่งแปด เป็นพัดลมไอเย็นนะครับ ไม่มีละอองน้ำออก รุ่นนี้ดียังไง บรรจุน้ำได้เท่าไหร่ แรงลมเท่าไหร่กำลังไฟเท่าไหร่ ประหยัดไฟไหม ผมจะอธิบายไปทีละขั้นตอนนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
วันนี้นะผมจากเพจ Shimono Thailand นะครับพัดลม PerfectBrandz นะครับ วันนี้ช่วงนี้หน้าร้อนนะครับนะผมจะมีสินค้านะมาแนะนำเป็นพัดลมไอเย็นนะครับ ต้องแยกพัดลมไอเย็นกับพัดลมไอน้ำด้วยนะครับนะวันนี้เราจะมานะครับรุ่น พี บี แปดหนึ่งแปด ครับผมนะครับพัดลมไอเย็นนะครับช่วงนี้นะฮะเป็นวิกฤตนะฮะโควิดนะฮะซื้อพัดลมเรานะฮะพัดลม PerfectBrandz นะครับรุ่น พี บี แปดหนึ่งแปด เนี่ยนะครับช่วงนี้จะช่วยลดค่าไฟด้วยนะฮะเราไม่ต้องออกไปไหนค่าแอร์ก็แพงนะไฟเงินทองก็จะไม่ค่อยมีจ่ายอยู่แล้วนะครับเราก็ใช้พัดลมแทนก็แล้วกันนะครับช่วงนี้นะฮะสามเดือนนี้นะครับเป็นหน้าร้อนนะครับจะได้ประหยัดแอร์ด้วยนะครับผม
มาเข้าใจกันก่อนว่าพัดลมไอเย็นของเรากับพัดลมไอน้ำมันจะต่างต่างกันยังไงนะครับบางครั้งลูกค้าเข้าใจว่าไอเย็นกับไอน้ำมันเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้มันไม่เหมือนกันนะครับจะอธิบายง่ายๆก่อนนะครับพัดลมไอเย็นนะครับสมัย นี้สมัยใหม่เนี่ยก็คือมันจะไม่มีละอองน้ำออกเขาว่าเป็นพัดลมไอเย็นนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเก่าๆเป็นพัดลมไอน้ำที่มันมีควันออกนะครับมันเป็นพัดลมไอน้ำที่เป็นสมัยเดิมๆนะครับที่เขาลูกค้าเข้าใจกันเขาเรียกว่า
อันนั้นเขาเรียกระบบ sealer ที่มันจะมีละอองน้ำออกมา
อ่า ครับผมตัวนั้นมันจะสะสมความชื้นนะครับให้เกิดเป็นเชื้อราในห้องได้ตัวนี้มันจะถ้าเป็นถ้าเป็นพัดลมไอน้ำจะไม่เหมาะใช้สำหรับในบ้าน นะครับเหมาะสำหรับ outdoor กลางแจ้งที่มันมีควันออกมีไอน้ำออกนะครับแต่ของเราเป็นพัดลม ไอเย็นนะครับเหมาะไว้สำหรับใช้ในบ้านได้เลยตัดปัญหาเรื่องของความชื้นตัดปัญหาเรื่องของลูกค้ากลัวของกลุ่มพวกปอดบวมนะครับเรื่องของเชื้อราภายในบ้านไปได้เลยเพราะว่ามันไม่มีความชื้นออกมานะครับ นี่แยกแยะแล้วเนาะระหว่างไอเย็นไอน้ำแต่ของเราเป็นไอเย็นนะขอย้ำไว้ก่อนของเราเป็นไอเย็นนะครับ อ่ะแต่เราผมจะแนะนำตัวสินค้าของเรานะครับเป็นพัดลมรุ่น พี บี แปดหนึ่งแปด เป็นพัดลมไอเย็นนะครับไม่มีละอองน้ำออกรุ่นนี้ดียังไงบรรจุน้ำได้เท่าไหร่แรงลมเท่าไหร่กำลังไฟเท่าไหร่ประหยัดไฟไหมผมจะอธิบายไปทีละขั้นตอนเริ่มกันเลยนะครับ ปุ่มแรก ปุ่มนี้เลยนะครับเป็นปุ่มปิดเปิดปุ่มที่สองปุ่มนี้สำคัญมากครับเป็นปุ่มเกี่ยวกับระบบปั๊มน้ำทำงานนะครับปุ่มที่สองเป็นปุ่มปั๊มน้ำทำงานเวลาเราเติมน้ำเนี่ยเราก็จะ เปิด คำว่าคูด้วยปุ่มคูปั๊มน้ำจะดูดขึ้นมาทำงานอ่าปุ่มที่สามเป็นแรงลมเป็นปุ่ม speed แรงนะครับก็คือ speed ได้สามระดับนะครับก็จะมีเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์สองเบอร์สามแรงลมปุ่มที่สี่ นะฮะสวิงในสังเกตดูด้านในนะครับสังเกตดูด้านในสวิงซ้ายขวาได้นะฮะหรือว่าเราไม่ชอบสวิงเราจะหยุดตรงไหนก็ได้ก็กดหยุดได้เลยนะครับสวิงซ้ายขวาได้ด้านหน้าสามารถปรับองศาแรงลมสูงต่ำได้นะครับตัวนี้ปุ่มต่อมาครับปุ่มที่ห้าเครื่องของผมสามารถตั้งเวลาปิดได้นะครับ time เวลาตั้งเวลาปิดได้ได้นานสุดถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับขึ้นทีละหนึ่งชั่วโมงคือปุ่มนี้นะครับ นี่ แล้วแต่ว่าเราจะตั้งกี่ชั่วโมงให้เครื่องมันปิดเองอัตโนมัตินะครับถัดมาอีกปุ่มนึงก็จะเป็นปุ่มหมวดลมเราสามารถเลือกหมวดลมเองได้เราสามารถจะให้เป็นลมแบบเรื่อยๆอ่อนๆหรือว่าจะเป็นลมคลื่นทะเลก็ได้แรงเบาแรงเบาสลับกันออกมานะครับนี่คือเราสามารถเลือกหมวดลมได้นะครับปุ่มต่อมาคือปุ่มนี้นะฮะปุ่มนี้คือไว้สำหรับเพิ่มความชื้นบางครั้งลูกค้าเอาไว้ใช้ในห้องแอร์อากาศห้องแอร์มันแบบแห้งมากก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวเพิ่มความชื้นถัดมาปุ่มสุดท้ายแล้วครับเป็นปุ่มไอออนนะครับเป็นประจุลบที่มันปล่อยประจุลบออกมาเพื่อนะฮะไม่ให้ฝุ่นที่มันมองไม่เห็นเนี่ยไม่มีการแบบลอยฟุ้งกระจายนะฮะเขาเรียกเป็นประจุลบนะครับทำให้ฝุ่นมันตกลงกับพื้นนะครับไม่ฟุ้งกระจายตามตัวห้องนะครับเขาเรียกว่าปุ่มเป็นระบบไอออนนะครับผมจะ เปิดด้านหลังให้ดูนะครับอ่าเปิดด้านหลังให้ดู ตัวนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดูเลยนะเปิดให้เปิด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 ให้ดูหน่อยครับ
เนี่ยครับ
อ่า
ตัวนี้นะครับเราจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นฟิลเตอร์นะครับเวลาเราทำความสะอาดเนี่ยเราก็เช็ดก็ได้หรือว่าใช้น้ำล้างก็ได้นะครับแล้วก็ไปเอาผึ่งลมก็ได้อย่าเอาไปตากแดดนะครับเดี๋ยวมันจะกรอบตัวนี้เราก็ผ้าเช็ดก็ได้หรือว่าล้างน้ำก็ได้ตัวฟิลเตอร์ด้านหลังตัวนี้มันจะช่วยกรองพวกฝุ่นละเอียดเส้นผมขนแมวหยักใยก่อนที่มันจะเข้าไปถึงรังผึ้งนะฮะรังผึ้งเราก็จะได้สะอาดไม่ต้องสกปรกเยอะทำความสะอาดก็ง่ายอย่างเงี้ยครับตัวนี้มันจะทำมาจากพลาสติก บี พี เอ ซี มันโดนแดดโดนอะไรได้บิดจะไม่ไม่ไม่กรอบไม่แตกแล้วก็ตัวแผงรังผึ้งนะครับตัวนี้มันจะเป็นเยื่อไม้แล้วก็ถอดนะฮะวิธีถอดเราก็บิดขึ้นมานะครับแล้วก็ดึงออกมา แบบนี้ นะครับถอดออกมาครับแล้วก็เอาน้ำฉีดฉีดได้นะครับไม่ต้องไปตากแดดนะครับฉีดทำความสะอาดเสร็จแล้วก็เอามาไว้ที่เดิมได้เลยตัวนี้มันจะไม่เป็นเชื้อราก็จะมีตัวกรองนะครับเวลาเราปั๊มน้ำขึ้นมาเผื่อบางทีมันมีเศษผงเศษเส้นผมหรือว่าเศษขยะตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองอีกทีหนึ่งก่อนที่น้ำมันจะมาลงรังผึ้ง
มันจะแข็งมันจะไม่ยุ่ยนะครับมันจะคงทนใช้งานได้นานอายุการใช้งานเนี่ยอย่างน้อยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ปี นะครับคุณกบ
ครับ
สองถึงสาม ปี นะฮะตัวนี้สินค้าของเราตัวนี้เย็นไม่เย็นสำคัญอยู่ที่ตัวนี้เลยเขาว่าเป็นแผงรังผึ้งแผงดักความร้อนนะครับความหนาของเราหนาพิเศษครับสังเกตดูนะฮะดูความหนานะครับยิ่งหนายิ่งดียิ่งหนามันยิ่งดักความร้อนได้ดี
ตัวนี้ประมาณสองนิ้วครึ่ง
อ่าสองนิ้วครึ่งครับนี่ฮะโดยประมาณเอาง่ายๆคือมันหนากว่าทุกรุ่นทุกแบรนด์อยู่แล้วแหละนะฮะเรากล้าการันตีได้เลยนะครับอ่า
อ่าประมาณสองนิ้วครึ่ง
เย็นไม่เย็นอยู่ที่ตัวนี้นะยิ่งหนายิ่งเย็นนะครับเพราะว่ามันจะชะลอความร้อนได้นานอุณหภูมิก็จะยิ่งลดมากขึ้นนะครับผมถัดมาครับคุณกบช่วยแกะตัวนี้หน่อยฮะ
ฮะ
ฐานเก็บน้ำอ่ะคุณดึงออกมาฮะดึงออกมา
เนี่ย
อ่านะครับตัวนี้บรรจุน้ำได้สิบลิตรใส่ห้าลิตรสามลิตรสองลิตรก็ได้ครับนะฮะอ่ะโอเคใส่ลงไปเราจะเปรียบเทียบด้วยเราจะเราจะเปรียบเทียบเรื่องของการใส่น้ำไม่ใส่น้ำให้ดูด้วยนะครับตัวนี้ใช้กำลังไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบวัตต์นะครับสายไฟของเรายาวอยู่ที่ประมาณสองเมตรนะครับตัวนี้ตัวนี้ผมเติมน้ำให้ดูแล้วนะ ตัวนี้ผมจะเปรียบเทียบความเย็นให้ดูเลยสังเกตดูนะครับตัวนี้ผมเติมน้ำไว้แล้วนะครับใส่น้ำสิบลิตรไว้แล้วนะครับตัวนี้ผมยังไม่ใส่น้ำนะครับเปิดเป็นลมธรรมดาอยู่นะครับตัวนี้ใส่น้ำนะครับรางน้ำตัวนี้นะครับจะไม่มีการอุดตันเพราะว่ามันเป็นรางรางน้ำรุ่นใหม่ที่มันไม่ใช่แบบรูเข็มมันเป็นช่องปล่อยน้ำใหญ่เลยใหญ่ดียังไงครับคุณกบ
อ่าน้ำจะได้ไหลได้ดีขึ้นครับ
จะไม่อุดตันใช่ไหมครับ
ใช่ครับไม่อุดตันแล้วก็เปียกได้เร็วขึ้นครับอ่า
เปลี่ยนได้เร็วขึ้นเย็นได้เร็วขึ้นอุณหภูมิได้ลดลดมากขึ้น
ใช่ครับผม
นะครับนี่คือสำคัญเลยเติมน้ำตรงนี้เป็นลิ้นชักดึงออกมาหน่อยครับ อ่าดึงออกมาใส่น้ำตรงนี้นะครับ
นะ
เติมน้ำตรงนี้นะครับเติมน้ำช่องนี้เดี๋ยวผมจะใส่น้ำแข็งให้ดูเลยแล้วเรามาวัดอุณหภูมิกันว่าความเย็น ใส่น้ำกับไม่ใส่น้ำเนี่ยความเย็นมันต่างกันไหม ผมจะใส่น้ำแข็งให้ดูนะครับระหว่างใส่น้ำธรรมดากับไม่ใส่น้ำแล้วใส่น้ำแข็งลงไปความเย็นอุณหภูมิจะลดเท่าไหร่นะครับคุณกบเดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบให้เห็นกันชัดๆว่ามันลดอุณหภูมิได้จริงเป็นพัดลมไอเย็นของเรานะครับอ่าใส่ดูเลย นะฮะตัวนี้ ลงทุนกี่บาทเนี่ย
หกบาทครับ
หกบาทนะครับหกบาทใช้ได้หนึ่งวัน นะครับ
แปดชั่วโมงครับ
แปดชั่วโมงอ่ะ น้ำแข็งละลายไม่เป็นไรนะแต่มันคงความเย็นของน้ำอยู่นะครับผมอ่า ปึ๊บ อ่าโอเคครับปั๊มน้ำทำงาน
ปิดก่อนครับปิดก่อนครับ
นะครับสังเกตดูน้ำเริ่มปั๊มน้ำเริ่มหมุนเวียนแล้วนะฮะไม่เกินสองนาทีอุณหภูมิจะลดขึ้นนะครับอ่ะหันเลยครับคุณกบ คุณกบหันนะครับ
ครับ
เครื่องนี้ยังไม่ใส่น้ำ
ยี่สิบองศาครับอยู่ใน
ยี่สิบองศา
area ปกติของเรานี้ถ่ายทำอยู่ในห้องแอร์หน่อยนะครับก็เลยจะเป็นยี่สิบแต่ถ้าเป็นข้างนอกก็น่าจะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดประมาณนี้ครับ
อ่ะเดี๋ยวตัวดูดูตัวของผมนะครับ ตัวของผมที่ อ่ะอุณหภูมิของผมอยู่ที่สิบเจ็ดองศาของคุณกบอยู่ที่
ยี่สิบ
ยี่สิบองศาลดไปสามองศานี่คือเราทำให้ดูสดๆว่าอุณหภูมิที่มันใส่น้ำลงไปแล้วอุณหภูมิลดเท่าไหร่
แต่ถ้าเราไปอยู่ข้างนอก area ตัวนี้คือความอุณหภูมิของตัวนี้จะสูงกว่านี้อีกเยอะแล้วความเย็นของตัวนู้นก็จะอยู่ประมาณสัก ห้าถึงแปด องศา
อุณหภูมิลดจริงๆนะครับตัวนี้เห็นไหมครับสิบเจ็ดองศานะครับตัวนี้ตัวที่ตัวที่อยู่กับผมเนี่ยคือตัวที่ใส่น้ำให้ดูสดๆนะฮะเห็นไหมครับสิบเจ็ดองศา นะครับ อากาศห้องเดียวกันนะครับคุณกบคือบริเวณเดียวกันเลยนะฮะสถานที่เดียวกัน
ใช่ครับ ครับ
อยู่ในห้องแอร์เหมือนกันแต่อุณหภูมิต่างกันเพราะว่าใส่น้ำกับไม่ใส่น้ำนะครับตัวนี้ ต่อไปผมจะเปรียบเทียบให้ลูกค้าเห็นเรื่องของคุณสมบัติความแตกต่างเรื่องของราคาราคาของเราขายรุ่นนี้ลดจาก สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทแต่ ตัวนี้เราพิเศษนะครับช่วงวิกฤตแบบนี้เนาะเราก็จะมาลดราคาเหลือ
ครับ
สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนี่คือเป็นสเปคแบบสูงที่เขาตามขายตามท้องตลาดอยู่ที่ประมาณ สามพันเก้าร้อย หรือ สี่พันเก้าร้อย เลยนะคุณกบ
แล้วแล้วถ้าสนใจทำยังไงครับช่องทาง
ก็ช่องทางของเราเดี๋ยวจะขึ้นหน้าเพจเลย
ทางครับ ครับ
นะครับหน้าเพจแล้วก็ message ถามมาได้เลย
แล้ว ของเราส่งส่งฟรีไหม
ส่งฟรีครับส่งฟรีครับผมส่งฟรี
อ๋อ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบนี้ส่งฟรีด้วยโอ้สุดคุ้มเลยอย่างนี้ครับ
ส่งฟรีครับส่งฟรี คุ้มครับตัวนี้ ที่ผมบอกว่าราคาหนึ่งนะครับแตกต่างเรื่องของราคานะครับแตกต่างเรื่องของวัสดุแตกต่างเรื่องของความเย็นแตกต่างเรื่องของ วัสดุที่ผมเปรียบเทียบให้ดูเมื่อกี้ก็คือเรื่องของแผงรังผึ้งนะครับการบรรจุน้ำการดูแลรักษาผมขอพูดอีกอย่างเรื่องของความชื้นสำคัญสุดบางครั้งลูกค้ากลัวว่าพัดลม ไอเย็นของเราเนี่ยจะมีความชื้นหรือเปล่านะฮะผมก็เปรียบเทียบตั้งแต่ข้อแรกแล้วว่าพัดลมไอเย็นไอน้ำมันต่างกันนะครับพัดลมไอเย็นจะไม่มีความชื้นทำไมผมถึงเอากระดาษทิชชู่มาแปะตั้งแต่ต้นรายการ นะฮะเพราะว่าจะได้ให้ลูกค้าหรือว่าผู้ดูผู้ชมเนี่ยจะรู้ว่า กระดาษทิชชู่ไม่เปียกเลย นะครับไม่เปียกเลยกระดาษทิชชู่นี่บางมากนะถ้ามีความชื้นเนี่ยเปิดเนี่ยผมเปิดประมาณเกือบเป็นชั่วโมงแล้วนะฮะมันมีความชื้นกระดาษเปียกแน่นอนนะครับนี่คือเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับบางครั้งลูกค้าดูใน YouTube หรือว่าดูทางออนไลน์อย่างเงี้ยไม่เห็นว่าไม่ได้สัมผัสไงแล้วเราเอากระดาษชู่ใช่ไหมไม่มีความชื้นนะครับกำลังไฟตัวนี้หนึ่งร้อยสามสิบวัตต์นะครับประหยัดไฟนะครับประหยัดไฟหนึ่งร้อยสามสิบวัตต์ประหยัดไฟมาก
แล้วเราเปิดได้ต่อเนื่องนานไหมครับทั้งวัน
ตัวนี้เปิดต่อเนื่องได้ทั้งวันครับน้ำสิบลิตรอยู่ได้ประมาณ หกถึงเจ็ด ชั่วโมงเรารับประกันสินค้าด้วยนะครับเรารับประกันมอเตอร์สามปีนะครับสามปีนะรับประกันมอเตอร์สามปีนะปั๊มน้ำ รับประกันหนึ่งปีนะครับเราจะแยกส่วนกันนะครับมอเตอร์สามปีปั๊มน้ำหนึ่งปีนะครับ
แล้วพวก body อุปกรณ์ body อะไรพวกนี้ครับหนึ่งปีทั้งหมด
หนึ่งปีครับหนึ่งปีแผงวงจรทุกอย่างตัวนี้ครับหนึ่งปี
blower ของเราเป็น blower ใช่ครับ
เป็น blower ครับเป็น blower ของเราจะไม่มีใบพัดเป็น blower เหมือนแอร์นะครับตัวนั้นแหละผมรับประกันสามปี
ครับ ช่องทางการจำหน่ายนะครับก็จะมีทาง ไลน์ แอท Shimono Thailand นะครับแล้วก็ Shopee นะครับ Shopee Lazada นะครับแล้วก็ Facebook ของ Shimono Thailand นะเข้าไปในเพจนะครับแล้วเข้าไปแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพจ
โอ้ตาย
Shimono Thailand นะครับ